สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับหัวข้อ Ground Staff คืออะไร Ground Staff พนักงานต้อนรับภาคพื้นดิน มีหน้าที่ต้อนรับบริการผู้โดยสารกับสายการบินต่างๆ อำนวยความสะดวกให้ความดูแลเอาใจใส่ ตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คอิน การตรวจรับบัตรโดยสาร Boarding Pass และสัมภาระไปจนถึงการนำผู้โดยสารส่งขึ้นเครื่องได้ตรงตามเที่ยวบินที่กำหนดถึงจุดหมายปลายทาง รวมถึงการรับส่งเครื่องบิน การเดินเอกสารด้านการบินเป็นต้น โดยตระหนักถึงความปลอดภัยของลูกค้าทุกคน สำหรับในกรณีฉุกเฉิน พนักงานบริการภาคพื้นต้องสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เช่น กรณีที่เกิดเหตุการณ์เที่ยวบินล่าช้าไม่ปกติ ต้องมีการต่อเปลี่ยนเครื่องบินไปยังอีกปลายทางหนึ่ง ต้องประสานงานกับผู้โดยสารในเที่ยวบินนั้น และตม ตมคือ ตรวจคนเข้าเมือง กรณีเที่ยวบินระหว่างประเทศ หรือภาวะสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารให้ได้ถูกต้องรวดเร็ว และป้องกันความเสียหาย ที่อาจเกิดขึ้นทั้งกระเป๋าสัมภาระสูญหาย หรือว่าล่าช้านั่นเอง ต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่น แผนกติดตามสัมภาระ หรือ Lost and Found กับสถานีต้นทางที่ผู้โดยสารเดินทางมาเป็นต้น งานเริ่มแรกของ Ground Staff โดยส่วนใหญ่ก็จะเข้างานก่อนเวลาที่เครื่องบินลงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อมาถึงที่ทำงานเราจะต้องรีบทำรายชื่อผู้โดยสารที่มาเครื่องบินลำนี้ รับรู้ว่าผู้โดยสารชื่ออะไรบ้าง ที่จะเดินทางมากับเครื่องบินลำนี้ เมื่อเครื่องบินมาถึงสนามบินในเกรดที่กำหนด จี เอส ก็ต้องเข้าไปตรวจดูแลการทำความสะอาดภายในเครื่อง เช่น ปลอกหมอนเปลี่ยนหรือยัง อาหารโหลดมาครบหรือยัง เพราะเครื่องบินจะจอดอยู่ที่สนามบินแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น แล้วจะบินกลับไปยังต้นทางเลย ดังนั้น จี เอส จะถูกแบ่งออกเป็นคนที่มารับเครื่องขาเข้า และคนที่คอยทำการเช็คอินที่เช็คอินเคาน์เตอร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับชมเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย